บทที่ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เจ้าหน้าที่วิจัยชาวญี่ปุ่นที่เพิ่งผ่านการถูกแช่แข็งอย่างโหดเหี้ยม ทันทีที่ก้าวเข้าสู่ภายในอาคารที่มีอุณหภูมิอุ่นกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียส ความต่างของอุณหภูมิที่เหวี่ยงจากบวกลบเกือบ แปดสิบ องศา ทำให้ผิวหนังของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานในพริบตา ราวกับเพิ่งถูกน้ำร้อนลวกมาหมาดๆ ความรู้สึกคันยิบยิบและความเจ็บปวดในตอนนี้รุนแรงยิ่งกว่าตอนที่ถูกทิ้งไว้ข้างนอกเสียอีก จนแต่ละคนต่างตะเกียกตะกายเกาไปตามเนื้อตัวอย่างบ้าคลั่ง บางคนถึงขั้นเกาจนเนื้อหลุดหลุยเป็นแผลเวอะหวะไปทั้งร่าง ผู้บัญชาการทหารสหรัฐอเมริกาเองก็คาดไม่ถึงว่าเพียงเวลาไม่กี่สิบวินาทีจะสามารถทรมานคนให้มีสภาพเช่นนี้ได้ ในใจเริ่มเกิดความกังวลขึ้นมาเล็กน้อยว่าตนเองลงมือหนักเกินไปหรือไม่ เพราะหากเรื่องนี้บานปลายจนญี่ปุ่นยื่นประท้วงขั้นรุนแรง และทำเนียบขาวได้รับแรงกดดันจากกระแสสังคม มีโอกาสสูงมากที่เขาจะถูกเขี่ยออกมาเป็นแพะรับบาป แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนความคิดช่างหัวมันประไร ยิ่งมองดูสถานการณ์ตอนนี้ก็ยิ่งดูพิลึกพิลั่น หากไม่ทำให้คนญี่ปุ่นพวกนี้ปริปากพูด บางทีเขาอาจจะพลาดความลับที่ยิ่งใหญ่ไปก็ได้ และหากในเรื่องนี้มีเบาะแสที่มีมูลค่ามหาศาลจริงๆ เขาอาจจะได้สร้างผลงานครั้งใหญ่เพื่อเลื่อนยศตำแหน่ง ยังไงเสียคนญี่ปุ่นพวกนี้ก็ต้องถูกย้ายไปที่สถานีแมคเมอร์โดอยู่แล้ว พวกที่บาดเจ็บก็แค่กักตัวไว้นานหน่อย รอจนกว่าแผลจะหายดีค่อยปล่อยตัวกลับไป หากพวกมันจะไปร้องเรียนต่อรัฐบาลญี่ปุ่น ฝ่ายเขาก็แค่ปฏิเสธให้สิ้นซากอย่างไรก็มีวิธีตีมึนให้เรื่องเงียบไปได้อยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ลูกน้องเพิ่มระดับความรุนแรงในการสอบสวนเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเหล่านี้ต่อไป บีบบังคับให้พวกมันต้องส่งสัญญาณเรียกเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ข้างนอกให้ถอนตัวกลับมาให้ได้ ทว่าความอดทนของเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นเหล่านี้กลับสูงส่งเกินกว่าที่พวกเขาจะจินตนาการได้ แม้จะถูกทารุณจนสภาพดูไม่ได้ขนาดนี้ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าใครจะยอมปริปากพูดออกมาเลยแม้แต่คนเดียว ผู้บัญชาการทหารอเมริกันไม่เข้าใจเลย จริงๆการทรมานระดับนี้ต่อให้เป็นสายลับ หรือทหารหน่วยรบพิเศษที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างหนัก ก็ยังยากจะทนรับได้ แล้วทำไมเจ้าหน้าที่วิจัยธรรมดาที่ไม่เคยผ่านการเป็นทหารมาก่อนพวกนี้ ถึงได้ไม่มีความเกรงกลัวเลยสักนิด ลูกน้องคนหนึ่งวิ่งมารายงานเพื่อขอคำสั่ง ผู้กองครับ คนพวกนี้ไม่รู้เป็นอะไรถึงได้มีพลังศรัทธาที่แรงกล้าขนาดนี้ วิธีการสอบสวนทั่วไปของเราไม่สามารถทำลายความเชื่อของพวกเขาได้เลยครับ ดูเหมือนเราจะไม่มีช่องโหว่ให้เล่นงานได้เลย ผู้บัญชาการสหรัฐอเมริกากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันไม่เชื่อหรอกว่าในโลกนี้จะมีความเชื่อไหนที่ทำลายไม่ได้ หรือว่าเมื่อกี้ตอนที่ลากไปแช่แข็งข้างนอกมันจะสั้นเกินไป เพิ่มระดับความรุนแรงเข้าไปอีก ลูกน้องกล่าวด้วยความกังวล ถ้าเพิ่มความรุนแรงไปมากกว่านี้ เกรงว่าจะถึงขั้นตายได้นะครับ ตอนนี้ผิวหนังของพวกเขาเริ่มเน่าผุพองแล้ว เหมือนถูกน้ำร้อนลวกไม่มีผิด ถ้าลากออกไปแช่แข็งอีกรอบเกรงว่าผิวหนังทั่วทั้งตัวจะรักษาไว้ไม่ได้เลยนะครับ ผู้บัญชาการทหารอเมริกันตกตะลึง เขาเองก็ไม่นึกว่าสภาพอากาศติดลบ หกสิบ องศา จะมีพลังทำลายล้างรุนแรงขนาดนี้ หากทำให้คนพวกนี้พิการเสียโฉมจนจำสภาพเดิมไม่ได้ เขาอาจจะหาคำอธิบายลำบากจริงๆ เขาเริ่มรู้สึกปวดหัวขึ้นมาทันที ตามแนวโน้มนี้การจะเรียกตัวคนญี่ปุ่นที่กระจัดกระจายอยู่ข้างนอกให้กลับมาคงไม่ใช่เรื่องง่าย และหากทำอะไรบุ่มบามจนไก่ตื่น คนพวกนั้นอาจจะทำลายหลักฐานทิ้งเสียก่อน ตอนนี้มีทางเลือกอยู่สองทางหนึ่งคือ เฝ้ารอใต้ต้นไม้เพื่อให้กระต่ายมาหา โดยให้ทุกคนซ่อนตัวอยู่ที่นี่รอจนกว่าเจ้าหน้าที่วิจัยญี่ปุ่นจะทยอยกลับมาเติมเสบียง วิธีนี้ได้ผลแน่นอน แต่ปัญหาคืออาจจะต้องใช้เวลานานเกินไป ทางเลือกที่สองคือ รุกคืบโจมตี โดยส่งกำลังทหารกระจายออกไปจับกุมเจ้าหน้าที่วิจัยญี่ปุ่น ทุกคนที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ข้างนอกกลับมา วิธีนี้จะรวดเร็วกว่ามาก แต่เป็นบททดสอบที่หนักหนาสำหรับเหล่าทหาร เพราะต้องแบ่งกำลังออกเป็นหลายสาย และอาจจะต้องไล่ล่าออกไปไกลหลายร้อยหรือหลายพันกิโลเมตร หลังจากครุ่นคิดอย่างถี่ถ้วนเขาตัดสินใจรายงานเรื่องนี้ต่อทำเนียบขาว โดยเสนอแผนการสองทางเลือกเพื่อให้เบื้องบนเป็นผู้ตัดสินใจ เขาจึงรีบใช้โทรศัพท์ดาวเทียมรายงานสถานการณ์โดยละเอียดต่อทำเนียบขาวทันที ในขณะนี้ทำเนียบขาวเองก็ยิ่งทวีความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับความลับของเจ้าหน้าที่วิจัยญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไม่เข้าใจเลยว่าในแอนตาร์กติกานี้ซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่ ถึงขนาดทำให้คนกลุ่มนี้ยอมสละชีวิตเพื่อปกป้องมัน ต่อให้เป็นความลับของไอน์สไตน์ก็คงไม่ถูกปิดเงียบถึงขนาดนี้หรอกมั้ง บทที่ เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ยิ่งเป็นแบบนี้พวกเขาก็ยิ่งกระหายที่จะขุดคุยหาความจริงให้ได้โดยเร็วที่สุด ในที่สุดทำเนียบขาวจึงออกคำสั่งทันควัน ห้ามพวกเขานั่งรอความตายอยู่เฉยๆ แต่ให้ส่งกำลังทหารออกไปจับกุมในทันที เมื่อจับได้แล้วให้ทำการสอบสวนอย่างเร่งด่วน ส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ให้ทำการตรวจยึดและปิดผนึกไว้ เพื่อรอให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคนิคเดินทางไปกู้ข้อมูล เมื่อผู้บัญชาการทหารสหรัฐอเมริกาได้รับคำสั่งจากทำเนียบขาว เขาก็เริ่มรวมพลใหม่อีกครั้งทันที และเริ่มแกะรอยตามรอยล้อที่ขบวนรถของทีมวิจัยทิ้งไว้บนแผ่นน้ำแข็งตอนที่ออกเดินทางไป เย่เฉินแอบซุ่มรอจนกระทั่งรถหุ้มเกราะทั้งหมดเคลื่อนพลออกไปแล้ว จึงค่อยๆเร้นกายออกจากสถานีวิจัยโชวะของญี่ปุ่นอย่างเงียบเชียบ ทว่าเขายังไม่รีบร้อนกลับไปยังสถานีวิจัยนอร์ดิก แต่กลับใช้เครือข่ายดาวเทียม ส่งวิดีโอเหตุการณ์ที่ทหารอเมริกันทารุณกรรม ทีมวิจัยญี่ปุ่น กลางสภาพอากาศหนาวจัด รวมถึงวิดีโอที่หน่วยซีลของสหรัฐอเมริกากำลังขึ้นรถหุ้มเกราะเคลื่อนพลออกจากสถานีวิจัย ทั้งหมดส่งตรงไปให้กับหลี่ย่าหลิน หลังจากนั้นเขาจึงโทรศัพท์หาหลี่ย่าหลิน และกำชับว่า สารวัตรหลี่คุณช่วยใช้โมเดล เอ ไอ ตรวจสอบหาข้อมูลติดต่อของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์และบล็อกเกอร์ชื่อดังในญี่ปุ่นที โดยเฉพาะที่อยู่อีเมลสำหรับรับข้อมูลข่าวสาร ทิป แล้วใช้ช่องทางที่ปลอดภัย ส่งวิดีโอทั้งสองชุดนี้ไปให้พวกเขา สาเหตุที่เย่เฉินเลือกส่งวิดีโอให้เหล่าบล็อกเกอร์ชาวญี่ปุ่น เป็นเพราะเขาประเมินแล้วว่ารัฐบาลญี่ปุ่น อาจจะไม่มีความกล้าหาญพอที่จะไปงัดกับสหรัฐอเมริกา ตรงๆ หากส่งวิดีโอให้พวกนั้นมีหวังคงถูกสั่งปิดข่าวและเหยียบไว้ให้เงียบเชียบเสียก่อน แต่ประชาชนทั่วไปนั้นต่างออกไป ชาวบ้านไม่มีสิ่งที่เรียกว่า วิสัยทัศน์ในภาพรวม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเรื่องนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเสียต่อผลประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขา ดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ วิดีโอเหล่านี้จะทำให้พวกเขาโกรธแค้น และมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะเลือกเปิดโปงมันออกมา ยิ่งไปกว่านั้นสำหรับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์แล้ว ยอด traffic traffic คือลมหายใจการได้รับวิดีโอที่ระเบิดพลังขนาดนี้ ก็เหมือนกับบล็อกเกอร์สายบันเทิงที่ได้หลักฐานข่าวฉาวระดับซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของวงการมาอยู่ในมือ ย่อมต้องรีบปล่อยออกมาเพื่อชิงยอดวิวเป็นคนแรกแน่นอน นอกจากนี้เย่เฉินไม่ได้ส่งให้เพียงคนเดียว แต่นั่นหมายความว่าเขามีข้อมูลสำรองไว้หลายทางต่อให้บล็อกเกอร์ A ไม่กล้าเปิดโปงบล็อกเกอร์ B C ไปจนถึง Z ก็จะต้องแย่งกันเปิดโปงออกมาอยู่ดี เหล่าอินฟลูเอนเซอร์เองต่างก็มีฐานแฟนคลับมหาศาล ดังนั้นขอเพียงพวกเขานำวิดีโอออกเผยแพร่ มันจะแพร่กระจายไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตของญี่ปุ่นในชั่วพริบตา เมื่อถึงเวลานั้นประชาชนชาวญี่ปุ่นจะโกรธแค้นจนลุกเป็นไฟ และเรื่องนี้คงจะกลายเป็นเรื่องสนุกให้ได้ชมกัน ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อชาวเน็ตญี่ปุ่น เริ่มรุมประณาม เรื่องนี้จะต้องดึงดูดความสนใจไปทั่วโลกอย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้น ใครก็ตามที่มีสำนึกในความยุติธรรมอยู่บ้าง ย่อมต้องออกมาประณามการกระทำของกองทัพสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะการที่พวกเขาละเมิดสนธิสัญญาแอนตาร์กติกา และส่งทหารเข้าไปในพื้นที่คงจะถูกนานาชาติรุมชี้หน้ากล่าวโทษอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในเวลานี้ที่ญี่ปุ่นเป็นเวลาสาย เหล่าบล็อกเกอร์และอินฟลูเอนเซอร์จำนวนมากที่ยึดการถ่ายวิดีโอเป็นอาชีพ ต่างกำลังนั่งเค้นไอเดียสำหรับเนื้อหาใหม่ๆของตนเอง ปัจจุบันเนื้อหาบนโลกออนไลน์นั้นมีความซ้ำซากจำเจมากเกินไป การคัดลอกหรือเลียนแบบเป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไป บล็อกเกอร์ระดับท็อปจึงต้องเพิ่มการลงทุนในการวางแผนเนื้อหา เพื่อหาหัวข้อและมุมมองที่แปลกใหม่มาดึงดูดความสนใจจากแฟนคลับ บล็อกเกอร์หลายคนถึงกับเปิดอีเมลสำหรับรับแจ้งเบาะแส และประกาศให้ค่าตอบแทนที่สูงลิ่ว หากข้อมูลนั้นถูกนำไปใช้จริงก็จะจ่ายเงินรางวัลให้ตามสัญญา ในขณะที่หลายทีมและหลายบล็อกเกอร์กำลังเค้นสมองจนแทบแตกสำหรับงานในวันนี้ ทันใดนั้นอีเมลฉบับหนึ่งก็ถูกส่งเข้ามาในกล่องข้อความของพวกเขา หัวข้ออีเมลนั้นช่างน่าตกตะลึงยิ่งนัก สหรัฐอเมริกาละเมิดสนธิสัญญาแอนตาร์กติกาแอบส่งทหารบุกขั้วโลก เข้ายึดสถานีวิจัยโชวะจับกุมและทารุณกรรมเจ้าหน้าที่วิจัยชาวญี่ปุ่น แผนการปั่นหัวมหาอำนาจของเย่เฉินเริ่มเดินเครื่องแล้ว สงครามข่าวสารกำลังจะปะทุขึ้นในญี่ปุ่น และคราวนี้สหรัฐอเมริกาจะต้องเจอกับกำแพงมนุษย์ของชาวเน็ตที่น่ากลัวยิ่งกว่าเรดาร์ชิ้นไหนๆ มาลุ้นว่าปฏิกิริยาของบล็อกเกอร์คนแรกที่เปิดดูวิดีโอจะเป็นอย่างไร และความวุ่นวายในโลกโซเชียลจะระอุขนาดไหน โปรดติดตามตอนต่อไป